ของเจ้าพ่อ พ่อมดทางการเงิน นะครับหรือจอร์จโซลอสเท่านั้นนะครับในขณะที่รัสเซีย นะครับก็มองว่าสิ่งที่แฮร์ริสทำอยู่ตลอดเวลาก็คือโจมตีรัสเซียเป็นสำคัญ การเมืองของสหรัฐอเมริกากำลังเข้มข้นนะแต่ที่แน่ประธานาธิบดีโจไบเดนประกาศถอนตัวอย่างเป็นทางการหลังจากผลโพลออกมา ซึ่งผลโพลโดยส่วนใหญ่ร้อยละเจ็ดสิบไม่เห็นด้วยที่โจไบเดนจะลงชิงตำแหน่งประธานาธิบดีและเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาต่อไป สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศนะครับการต่างประเทศก็มีประเด็นร้อนๆนะครับหลายเรื่องโดยเฉพาะเรื่องของความขัดแย้งในสหรัฐอเมริกา และประเด็นเรื่องของ Greenpeace ด้วย เริ่มต้นก็ผู้ก่อตั้ง กลุ่ม Greenpeace นะครับโดนจับในกรีนแลนด์นะครับหลัง ญี่ปุ่นส่งหมายแดงอินเตอร์โพลนะครับ คดี ขวางปลาวาฬในแอตแลนติก สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าพอลวัตสันนะครับ นักเคลื่อนไหวต่อต้านปลาวาฬผู้ก่อตั้งกลุ่มป้องกันสิ่งแวดล้อมชื่อดัง ถูกจับกุมที่บริเวณเกาะกรีนแลนด์ของเดนมาร์กเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับหลังเพิ่งเดินทางไปถึง ตามหมายแดง นะครับของอินเตอร์โพลของโตเกียวเตรียมส่งขึ้นศาลแขวงกรีนแลนด์เตรียมพิจารณาเข้าข่าย ส่งตัวฐานะผู้ร้ายข้ามแดนไปญี่ปุ่นในคดีเข้าขวางเรือปลาวาฬในเขตมหาสมุทรแอตแลนติกนะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งก็ โจไบเดนก็เริ่มสุดหนทางนะครับพวก ผู้ช่วยคนสนิทคนสนิทนะครับก็ชี้โจไบเดน นะครับซุ่มทำใจอยู่ทั้งหมด สี่สิบแปด ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับ กับโพลภายในที่ย่ำแย่ก่อนรับสารภาพว่าหมดทางที่จะชนะ โดนัลด์ทรัมป์นะครับและยอมประกาศถอนตัว แหล่งข่าวนะครับเปิดเผยว่าโจไบเดนนะครับ แจ้งการตัดสินใจถอนตัวการเลือกตั้งประธานาธิบดีกับเหล่าผู้ช่วยเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม หลังทำใจอยู่ สี่สิบแปด ชั่วโมงกับข้อมูลโพลที่บ่งชี้ว่า เส้นทางสู่ชัยชนะของตนนั้นปิดสนิทแล้วไบเดนได้มีการบอก กับผู้ช่วยหลายคนนะครับ ว่าจะสู้ต่อเพื่อเอาชนะโดนัลด์ทรัมป์คู่แข่งจากรีพับลิกันนะครับ ด้วยถ้อยคำที่แหล่งข่าวคนหนึ่งบอกว่า ชัดเจนเด็ดขาดนะครับทว่าหลังจากมีการซึมซับข้อมูล สำรวจความคิดเห็นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาไบเดนจึงตัดสินใจโทรศัพท์หาเจ้าหน้าที่ระดับสูงของทำเนียบขาวและทีมหาเสียง เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีในวันอาทิตย์เล็กน้อย นะครับ และไม่นานหลังจากนั้นก็มีการประกาศการตัดสินใจนะครับผ่านจดหมายถึงอเมริกันชนทุกคนโดยนำออกเผยแพร่ทาง แพลตฟอร์ม X นะครับซึ่งก็ปรากฏว่าเดโมแครตนะครับก็ เรียกร้อง นะครับให้โจไบเดนนั้นลาออกจากการเป็นประธานาธิบดีด้วยสภาวะเศรษฐกิจก็ปรากฏว่าราคาตอนนี้น้ำมันต่ำสุด ในรอบเดือนนะครับทองคำก็ปรับลดหุ้นสหรัฐอเมริกานะครับปรากฏว่าปิดบวก ราคาน้ำมันลดลงฮะสองวันติดต่อกันนะครับแต่ระดับต่ำสุดในรอบเดือนนักลงทุน เพ่งเล็งคลังสำรองที่เพิ่มขึ้นและสัญญาณอุปสงค์อ่อนแอส่วนวอลล์สตรีทนะครับปิดบวก เมินโจไบเดนถอนตัวจากศึกเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาขณะที่ทองคำปรับลดจับตาข้อมูลเศรษฐกิจและความเห็นของพวกเจ้าหน้าที่ เฟดนะครับในขณะที่กัมลาแฮร์ริสนะครับ ได้รับแรงหนุนจากเนนซี่เพโลซีนะครับเลิกนิ่งประกาศ ส่งชิงตำแหน่งประธานาธิบดีของทำเนียบขาวคนต่อไปกัมลาแฮร์ริสนะครับรองประธานาธิบดี นะครับสหรัฐอเมริกาเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาได้รับแรงสนับสนุนสำคัญจากเนนซี่เพโลซีผู้ทรงอิทธิพลภายในพรรคเดโมแครตนะครับให้ก้าวมาเป็นผู้นำพรรคต่อกรกับโดนัลด์ทรัมป์จากรีพับลิกันนะครับในศึกเลือกตั้งประธานาธิบดี สองพันยี่สิบสี่ หลังโจไบเดนประกาศถอนตัวอย่างน่าตกตะลึง นะครับอีกเหตุการณ์นะฮะก็สื่อก็มีการเขียนว่ารู้แล้ว นะครับโดยเฉพาะ อีลอนมัสก์นะครับเหน็บ จอร์จโซลอสนะครับได้หุ่นเชิดตัวใหม่ชื่อกัมลาแฮร์ริส อีลอนมัสก์ ซี อี โอ ของ Tesla และก็ SpaceX ได้ออกมาเย้ยหยันจอร์จโซลอสและลูกชายที่ออกมาให้การรับรอง รองประธานาธิบดีกัมลาแฮร์ริสอย่างรวดเร็วในฐานะแคนดิเดต ที่มีคุณสมบัติเหมาะสมที่สุดที่เรามีในการแทนที่โจไบเดนหลังนะฮะผู้นำสหรัฐอเมริกา ประกาศนะครับ ถอนตัวออกจากพรรคเดโมแครตในการสู้ศึกเลือกตั้งในวันที่ ห้า พฤศจิกายนและหันไปสนับสนุนนะครับแฮร์ริส แทน ในขณะที่จีนฟิลิปปินส์ก็บรรลุข้อตกลงนะครับเปิดทางภารกิจส่งเสบียง ในทะเลจีนใต้ ยันไม่ประนีประนอมนะจุดยืนของชาติ รัฐบาลของฟิลิปปินส์นะครับประกาศว่ายังคงยืนกรานในสิทธิน่านน้ำนะเหนือน่านน้ำพิพาททะเลจีนใต้หลังบรรลุข้อตกลงกับจีนว่าจะส่งเสบียงให้แก่ทหารฟิลิปปินส์นะครับที่ประจำการบนซากเรือ บน เรือรบบนสันดอนนะครับที่ติดอยู่ในขณะที่กระทรวงการต่างประเทศของจีนและกระทรวงการต่างประเทศฟิลิปปินส์ยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดและข้อตกลงเหล่านี้ แต่การประเมินของมะนิลายืนยันว่าจะไม่ใช้ อนาคตต่อจุดยืนของแต่ละชาตินะครับด้านกระทรวงกลาโหม นะและกระทรวงการต่างประเทศของจีนออกมายืนยันว่ามีการบรรลุข้อตกลงชั่วคราวนะครับกับฟิลิปปินส์ว่าด้วยการ ขัดแย้งทางทะเลและความตึงเครียดจีนอ้างสิทธิ์เหนือแม่น้ำนะครับเกือบทั้งหมดในทะเลจีนใต้นะครับรวมทั้งสันดอนซึ่งฟิลิปปินส์เอาซากเรือรบนะครับไปจอดเกยตื้นไว้เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ในความพยายามที่จะอ้างสิทธิ์เหนือพื้นที่ดังกล่าวนะครับในขณะที่ทำเนียบเครมลินก็ซัด เฮริสไม่เคยทำอะไรนอกจากด่ารัสเซีย ทำเนียบเครมลินได้มีการแถลงว่ากำลังมีการจับตามองการชิงชิงศึกเลือกตั้งประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาของกัมลาแฮร์ริส พร้อมชี้ว่าที่ผ่านมานะครับรองประธานาธิบดีหญิงคนนี้ไม่เคยทำประโยชน์เป็นชิ้นเป็นอันต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนอกเหนือจากการใช้คำพูดไม่เป็นมิตร นะครับต่อทางรัสเซีย นี่ก็คงจะเป็นปัจจัยหลักๆที่เกิดขึ้น นะครับ อีกเหตุการณ์หนึ่งก็เป็นเรื่องของฝรั่งเศส นะครับคุ้มกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทัพนักกีฬาอิสราเอลร่วมโอลิมปิก เหล่านักกีฬาของอิสราเอลได้รับการคุ้มกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงระหว่างการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเกมที่กรุงปารีสเป็นเจ้าภาพ จากการเปิดเผยนะครับของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับของฝรั่งเศส จากบรรดาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรฝ่ายซ้ายจัดแสดงจุดยืนไม่ต้อนรับบรรดาผู้แทนของอิสราเอลท่ามกลางสงครามทำลายล้างในฉนวนกาซา นะครับในขณะที่มีการเผยแพร่คลิปตำรวจของสหรัฐอเมริกายิงรัวหญิงสีผิว แค่ถือหม้อต้ม ในบ้านพัก ตำรวจรัฐอิลลินอยส์มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอในภาพรองหัวหน้า ผู้บังคับในการใช้กฎหมายท้องที่นะครับกราดยิงใส่ผู้หญิงผิวสีรายหนึ่งภายในบ้านพักของเธอ เมื่อช่วงต้นเดือนเผยให้เห็นถึงรายละเอียดที่ถูกนำไปเชื่อมโยงกับคดีต่างๆที่ตำรวจบังคับใช้กฎหมายให้ กำลังเกินกว่าใช้กำลังเกินกว่าเหตุนะครับกับชาวอเมริกันสีผิวที่รุนแรงมากขึ้น ในขณะที่เจอกับพี่คิมญี่ปุ่นสหรัฐอเมริกา หารือความมั่นคง นะครับใช้นิวเคลียร์ป้องกันและปราบปรามภัยคุกคามนะจากทางฝั่งของเกาหลีเหนือ รัฐมนตรีต่างประเทศและกลาโหมของญี่ปุ่นและสหรัฐอเมริกา นะครับจะจัดหา ขออภัยฮะ ได้จัดการหารือด้านความมั่นคงในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมซึ่งจะเป็นครั้งแรกที่จะครอบคลุมการป้องกันปราบปรามอย่างกว้างขวาง คำจำกัดความที่ใช้อธิบายถึงคำมั่นสัญญาของอเมริกันว่าจะใช้กองกำลังนิวเคลียร์ในการป้องปรามการโจมตีจากฝ่ายพันธมิตรนะครับในขณะที่เฮริสก็โวได้ผู้แทนออกเสียงมากพอนะครับคว้าตัวแทนเดโมแครตชิงเก้าอี้ประธานาธิบดี รองประธานาธิบดีกัมลาแฮร์ริสแห่งสหรัฐอเมริกาเตรียมหาเสียงที่รัฐ วิสคอนซินนะครับ หนึ่งในรัฐสมรภูมิสำคัญในฐานะผู้ชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาเป็นครั้งแรกท่ามกลางผลสำรวจที่พบว่าแฮร์ริสได้รับการสนับสนุนจากผู้แทนออกเสียงนะครับของเดโมแครตมากพอที่จะคว้าผู้แทน ของพรรคได้ค่อนข้างจะแน่นอนแล้ว ผลสำรวจนะครับ โดยความคิดเห็นของ เอ พี พบว่าแฮร์ริสได้เสียงสนับสนุนจากผู้แทนมากกว่า สองพันห้าร้อย คน หรือเกินจำนวนขั้นต่ำ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก คนที่จะช่วยให้เธอคว้าชัยชนะในการโหวตที่ประชุมใหญ่ของพรรคเดโมแครต ที่จะจัดขึ้นในวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสอง สิงหาคมนี้ นะครับทีมหาเสียงของแฮร์ริสจะมีการระดมเงินบริจาคเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยข้อมูลล่าสุดพบว่าเงินบริจาคสนับสนุนแฮร์ริสนับตั้งแต่ไบเดนประกาศถอนตัวอยู่ที่ แปดสิบเอ็ด ดอลลาร์ หรือเกือบเทียบเท่า เก้าสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐทีมหาเสียงของไบเดน เคยรวมได้ในช่วงปลายเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ในเชิงปรากฏการณ์นะครับประเด็นที่น่าสนใจคือตอนนี้ราคาน้ำมันนะฮะกลับลดลง แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าในประเทศไทยราคาน้ำมันกลับ นะครับไม่ลดลงยังคงพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับรัฐบาลไทยก็มีการประกาศว่าจะเตรียม ลดราคาน้ำมันนะครับแต่จนถึงขณะนี้ ราคาน้ำมันโดยเฉพาะดีเซลยังคงตรึงอยู่ที่ สามสิบสาม บาทต่อลิตร นะครับซึ่งถือว่าแพงมากนะครับในขณะที่รัฐบาลแก้ปัญหาเรื่องของค่าไฟฟ้าแพง นะครับค่าน้ำมันแพงด้วยการให้รัฐบาลนะครับหรือกองทุนนั้นเป็นหนี้ต่อไปเพิ่มสูงขึ้นซึ่งของไฟฟ้าเป็นหนี้กว่า เก้าหมื่นแปดแสน ล้านบาทนะครับในขณะที่ของกองทุนน้ำมันเป็นหนี้เกือบ สองแสน ล้านบาทเข้าไปแล้วฮะซึ่งเป็นการแก้ไขปัญหาวิธีที่เรียกว่าผิดทางเลยทีเดียว เรื่องของเดโมแครตและรีพับลิกันตอนนี้นะครับก็คงชัดเจนว่า เฮริสนะครับน่าจะได้เป็นตัวแทนนะครับในการชิงประธานาธิบดีคนต่อไปของเดโมแครต นะครับซึ่งศึกเลือกตั้งครั้งนี้น่าสนใจฮะเพราะว่า มีการเอาผู้หญิงมาแทนโจไบเดนนะครับในการสู้กับทรัมป์จากรีพับลิกัน แต่ประเด็นทั้งรัสเซีย นะครับหลังทั้งอีลอนมัสก์นะครับก็แสดงความไม่พอใจ นะครับแล้วก็ชี้ว่าทั้งหมดเนี่ยแฮร์ริสเนี่ยเป็นเพียงหุ่นเชิด นะครับของเจ้าพ่อ พ่อมดทางการเงิน นะครับหรือจอร์จโซลอสเท่านั้นนะครับในขณะที่รัสเซีย นะครับก็มองว่าสิ่งที่แฮร์ริสทำอยู่ตลอดเวลาก็คือโจมตีรัสเซียเป็นสำคัญ การเมืองของสหรัฐอเมริกากำลังเข้มข้นนะแต่ที่แน่ประธานาธิบดีโจไบเดนประกาศถอนตัวอย่างเป็นทางการหลังจากผลโพลออกมา ซึ่งผลโพลโดยส่วนใหญ่ร้อยละเจ็ดสิบไม่เห็นด้วยที่โจไบเดนจะลงชิงตำแหน่งประธานาธิบดีและเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาต่อไปนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูล ทะเลิงทวัน สืบราชไอศูนย์เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินักรา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่สิบ ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมืองด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ์ มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด สารงามพระราชบิดา ขอรัชกาลที่สิบทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน